Thai League Preview สัปดาห์นี้ก็กลับมาพบกับแฟนบอลอีกครั้งนะครับ ก็เป็นสัปดาห์ที่ เก้า แล้วนะครับของศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งก็มีเกมที่น่าสนใจให้รับชมกันหลากหลายคู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์นี้กันก่อนเลยครับ ขณะที่สถานการณ์ของแต่ละทีมนะครับก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ทีมหัวตารางยันท้ายตารางเนี่ยผลการแข่งขันนับจากนี้ไปถือว่าสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าทุกคะแนนมีค่าโดยทีมหัวตารางก็เหลือแค่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดทีมอันดับสองและสามนะครับแค่สองทีมเท่านั้นที่ยังไม่เคยแพ้ใครโดยทัพปราสาทสายฟ้าลงเล่นไปแปดนัดชนะหกเสมอสองครับส่วนทัพแข้งเทพก็เล่นไปเจ็ดนัดชนะห้าเสมอสองนะครับขณะที่ราชบุรี เอฟ ซี ที่ก่อนหน้านี้หกเกมไม่แพ้ใครด้วยการชนะห้าเสมอหนึ่งก็แพ้นัดแรกไปซะแล้วนะครับด้วยน้ำมือของสุโขทัย เอฟ ซี ทำให้สัปดาห์นี้ครับสปอตไลท์จ้องมองไปในเกมคู่วันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับเป็นเกมคู่ระหว่างชลบุรี เอฟ ซี ครับจะเปิดชลบุรี ยู ที เอ Stadium ต้อนรับการมาเยือนของ True Bangkok United ที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอสองนะครับโดยคู่นี้จะเริ่มคิกออฟกันในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับโดยที่ทั้งสองทีมก็มีสถิติที่ค่อนข้างจะสูสีนะครับเพราะว่าเคยดวลกันมาในทุกรายการ ยี่สิบเจ็ด ครั้งเป็นฝั่งชลบุรี เอฟ ซี นะครับชนะ สิบสอง เสมอ สี่ และ True Bangkok United ชนะ สิบเอ็ด นัดโดยในฤดูกาลที่แล้วนะครับในศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนัดแรก True Bangkok United เปิดบ้านเฉือนเอาชนะชลบุรีไป หนึ่งต่อศูนย์ นะครับส่วนการกลับมาเล่นในถิ่นของฉลามชลก็แบ่งแต้มกันไปนะครับด้วยผลสกอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งถ้าเกมนี้ครับชลบุรี เอฟ ซี เก็บ สาม แต้มก็จะการันตีจ่าฝูงเป็นสัปดาห์ที่สามติดต่อกันและอาจจะเป็นความพ่ายแพ้เกมแรกของ True Bangkok United นะครับ ด้านสถานการณ์ในทีมโซนท้ายตารางตอนนี้ก็เหลือแค่น้องใหม่ดีกรีแชมป์ลีกพระรองซีซั่นที่แล้วอย่างลำพูนวอริเออร์สทีมเดียวเท่านั้นที่ยังไม่ชนะใครนะครับหลังจากทัพราชันโคขาวเล่นไปแปดนัดเสมอสามและแพ้ห้านะครับและล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสองส่วนโปลิสเทโร เอฟ ซี กับหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ที่ก่อนหน้านี้ไม่ชนะใครก็สามารถที่จะปลดล็อกได้สำเร็จแล้วนะครับโดยทัพมังกรโล่เงินนะครับบุกไปเอาชนะ พี ที ประจวบ เอฟ ซี สองประตูต่อสี่นะครับส่วนหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ก็เปิดบ้านเอาชนะ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไปหนึ่งต่อศูนย์จากประตูชัยของจีรพันธ์ผาสุขขันธ์นะครับซึ่งถือเป็นการทำประตูแรกของทีมในการเล่นเป็นเกมเหย้าอีกด้วยนะครับ สำหรับสุดสัปดาห์นี้ขอให้ทุกท่านชมฟุตบอลกันอย่างมีความสุขนะครับแล้วกลับมาพบกับ Thai League Preview ได้ครั้งในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ